เป็นไรนี่
เศร้า
เศร้าทำไมอะ
เล็มเล็มไม่รับโทรศัพท์ป้าหนูต้องโทรหาพี่เล็มเล็มนี่
แล้วป้าบอกหนูว่าเนี่ยป้าโทรไปหาพี่เร็มเร็มป้าไม่เอ้ยแล้วเร็มเร็มไม่รับสายป้าเลย ทำไมอะพี่เร็มเร็มอกหักเหรองั้นถ้าเหนื่อยก็ต้องพักแล้วก็หยุดคิด
ฟ้าอย่าไปบอกเตียนะว่าพี่ร้องไห้
โอเคไม่บอกแต่ตะโกนไปแล้วอะก่อนหน้าเนี่ย
ป้าผมโทรมาปั่นเฉย
โอเคโอเคโอเคบ๊ายบาย ป๊าป๊าเป็นไรอะ เป็นไรนี่
เศร้า
เศร้าทำไมอะ ถูกโต๊ะกินเหรอ ถูกบอถูกโต๊ะบอลกินเหรอ
เปล่าเหอะ
เป็นไรอ่ะผู้หญิงอกหักเหรอ พี่หักอกเหรอ ป๊าเป็นหมันเหรอ
เจ็บใหญ่เลย เอาข่าวนี้จากไหนเนี่ยมัวไปเรื่อยแล้ว
อืมนอกโลกปะ อะไรเป็นไรเศร้าอ่ะ อัน ไม่อันนี้เป็นไรอ่ะ
เอาเหล็กอะ
อันนี้ป้าเป็นไรเนี่ย ป้าอันนี้อันนี้ลูกน้องฟ้า
ถ้าถ้ามันเข้ามาเอาบัตรนะ
นี่
พี่ตีครับพี่ตี
นี่ไง
แบบมามาเอาบัตรอะมาเอาบัตร
ไอ้ป้าตายเหรอ ไอ้ป้าหายอ่ะ เฮ้ย
แต่มันไม่มาไง
เห็นศพป้าไหมอ่ะ
อยู่ข้างในครับอยู่ในอยู่ในอยู่ใน
เอ้าทำไมเอ้างง
อยู่ตรงเนี้ยผมเลยโทรไปหาฟ้าเมื่อกี้
อ๋อเห็นละ ป้าเราเหรอพี่โต้
ฮะ
กล่องไหมเดี๋ยวผมซื้อต่อก็ได้
ป้าเอาทำไมเอ้าเมื่อกี้ป้ายืนตอนนั้น
ไปโต๊ะนู่นไปนู่นสิ เอาของให้นู่น
อ๋อฮะ
หนูมีอาหารบ้างป่ะป้าจะตายแล้ว
อ่าอ่าอ่า เอาตกลงเป็นไรเปล่าอ่ะ อะไรอ่ะให้อะไรอ่ะ
หนูมีเนื้อครบเลยเหรอ
เนื้อมีแค่เนื้ออ้าวเนื้อไหนอ่ะเศษเนื้อเหรอเนื้อไหนอ่ะ ป้าให้อะไร
หนูเก็บนี่ใส่ใส่ใส่ตู้อ่ะ
หมู อ๋อ อ๋อ ป้าไปฟาร์มมาด้วยเหรอ เออเออ
ใช่ หนูเรียกอะไรนะ
เออหนูเหรอหกห้าหกห้า ป้าไปซื้อไม่ผิดเหรอโอ้ อ๋อ ว้าวหนูฟาร์มได้ไม่ต้องซื้อหมูละนี่ ไอ้ ไอ้กินอะไรมาวันนี้ โอ้ เอ๊ะแปลกๆนะ ปลาเลี้ยงหมูเหรอ โอเค ตู้ป้ามีขยะเยอะใช่ไหมป้ามาให้หนูก็ได้นะ
หมดละ
ป้าเป็นไรซะอ่ะเราพูดกันอีกเป็นพ่อลูกกันต้องพูดกัน ทำไมอ่ะ
เปล่าว่าไม่เป็นไร
พี่เร็มเร็มว่าป้าเหรอ
เล็มเล็มไม่รับโทรศัพท์ป้าหนูต้องโทรหาพี่เล็มเล็มนี่
ทำไมอ่ะทำไมไม่รับอ่ะ
โทรสิ
เราจะคุยอะไรกับเขาอ่ะอนุอนุนั่นให้ พี่เร็มเร็มมาเหรอ ป้าตีพี่เร็มเร็มเสร็จยังอ่ะ
เสร็จละ
อ้าว ฮัลโหลพี่เอ็มแรมอยู่ไหน ฮัลโหลหนูไม่ได้ยินอ่ะ ใครเปิดเพลงอะไรอ่ะ
ความรู้สึกพี่ตอนนี้ฟาใจ
หนูฟังไม่รู้เรื่องพี่เอ็มแรม ป๊าป๊าพี่เอ็มแรมเปิดเพลงอะไรให้ฟ้าฟังไม่รู้ว่าแหกปากดังลั่นเลยอ่ะ
แล้วป้าจะรู้ไหม
มันเปิดลำโพงยังไงอ่ะ เปิดลำโพงไม่ได้อ่ะ ป๊า เอ็มแรมป๊าป๊าโทรไปทำไมไม่รับสาย
พี่กลัวร้องไห้
พี่เอ็มแรมบอกกลัวร้องไห้ ทำไมอ่ะ
ร้องไห้ทำไมอ่ะ
เออร้องไห้ทำไมอ่ะ ป๊าทำอะไรอ่ะ
กลัวเตี่ยดุ
งอนเตี่ยอยู่
กลัวเตี่ยดุ
กลัวเตี่ยดุ ปิดเพลงก่อนไหมปกติก็ฟังไม่ค่อยรู้เรื่องอยู่แล้วนี่ อ่าเขาอะกลัวป๊าดุทำไมอ่ะ พี่เอ็มแรมมีอะไรอ่ะ ทำไมอ่ะเนี่ยป๊าพี่เอ็มแรมทำอะไรป๊า ไว้หนูจะไปรู้ไหมนี่ถ้าไม่พูดกันนี่ ฮัลโหล ฮัลโหล ฮัลโหล
มีอะไรพี่แค่กลัวแบบร้องไห้ต่อหน้าเตี่ยเฉยเพราะว่าพี่กำลังรู้สึกแย่อยู่
ไม่อยู่หรือมั้งไม่เป็นไรไปไปไปกัน
ไปไปงานศพใครนะพี่เรมไปไหนนะ
ไปงานศพไปงานศพใครล่ะ
เมื่อกี้พี่เรมพูดอะไรอ่ะฟังไม่รู้เรื่องอ่ะ
พี่บอกว่าพี่ไม่อยากรับสายเตี่ยเพราะพี่กลัวร้องไห้
ร้องไห้เรื่องอะไรอ่ะ
ไม่รู้พี่แค่แบบเหนื่อยๆเฉยแล้วกลัวได้ยินเสียงเตี่ยแล้วมันจะร้องไห้เนี่ยขนาดฟ้าใจโทรมาพี่ยังจะร้องไห้เลย
ทำไมอ่ะ อ้าวเป็นละ
ระหว่างนี้หนูหยิบหยิบเหล็กมาให้ป๊าป๊ามา
อ้าวเป็นอะไรร้องไห้อ่ะ
เลขห้าแปด
ก็ร้องไห้ทำไมอ่ะ ป๊าไปว่าอะไรพี่เรมเรมป้านี่
เตี่ยไม่ได้ว่าอะไร
ไม่ว่าอะไรเลย
เออเราร้องไห้ทำไมอ่ะ เป็นประจำเดือนเหรอ อารมณ์แปรปรวนใช่ไหม
พี่ตีสวัสดีครับพี่ฟ้าใจสวัสดีครับ
เออดีดี
ครับ
ไม่
เป็นไรอ่ะ อ๋อ
น่าโทรมาเลยพี่ร้องไห้เลยเนี่ย
ก็บอกแล้วไปนอนพักผ่อนไหมเป็นรอบเดือนใช่ปะล่ะหนูเข้าใจ เป็นอะไรก็ไม่รู้ไม่บอกนี่ ป้าเอาเลยไปเท่าไหร่แล้วนี่
เอ่อแป๊บนึงนะ เอาสองพันสี่ร้อยละ
อะไรนะ
สองพันสี่ร้อยใช่ไหม
ใช่
อะไรสี่ร้อยนะ
อ่ะครบแล้ว เอาเหล็กไงอ่ะ
โอเคได้แล้วเดี๋ยวป้าครับกัน
เท่ากับห้าสิบชุดอ๋อ มาหาดิอ่ะ
นะครับ
ครับ อืม แล้วเป็นไรอ่ะ เป็นไรร้องไห้อ่ะ เรื่องแก๊งเหรอ
เรียนว่าไงอ่ะ
พี่เลยบอกจะร้องไห้อ่ะ
จะลองไหม
ร้อง ฮัลโหล ฮัลโหล มันไม่ได้ยินอ่ะ
ใช่ว่าไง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 
ป้าบอกว่าร้องไห้เรื่องอะไร ป้าทำอะไรให้ ป้ายังไม่ทำอะไรเลย
ไม่ได้เกี่ยวว่าเตี่ยทำอะไรให้เตี่ยไม่ได้ทำอะไรแต่แค่แบบ
สวัสดีครับ
เวลาอ่อนแอแล้วแบบเวลาคนในครอบครัวโทรหามันมันแบบไอ้เนี่ยฟ้านึกออกใช่ปะ
ทำไมอ่ะ พี่ลำเล็มอกหักเหรอ
ไม่ได้เกี่ยวกับอกหักเลย
พี่อ้าวถ้าพี่ลำไม่อยากให้ว่าพี่ลำก็บอกมาดิว่าเป็นอะไรไอ้ฟ้าก็ไม่รู้ไอ้ฟ้าก็ตั้งตีโพยตีพายแล้วไปแล้วเนี่ยมันเป็นอะไรนี่
มันแค่เหนื่อยเฉยๆฟ้าแล้วแบบ คือเวลาเรารู้สึกแย่แล้วแบบคนในครอบครัวโทรมามันจะร้องโดยอัตโนมัติอะเข้าใจปะ
อ๋อ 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 อ๋ออ๋อ
เหมือนเวลาคนในครอบครัวโทรหาอะไรแบบเนี้ยแล้วถามว่าเราเป็นอะไรอะมันจะร้องออกมาเองอะเข้าใจไหมแต่แบบเตี่ยไม่ได้ทำอะไรพี่นี่หรอกแต่มันแค่
อ๋อ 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 อ๋อ
เออนั่นแหละเหมือนแค่พี่เจอเรื่องหนักๆมาเฉย
ก็ป๊า อ๋อเรื่องอะไรอ่ะ ตีกับป๊าอะนะ
อ่าใช่
แล้วทำไมอ่ะ ของหาย อาวุธหายเหรอ
ไม่ไม่ไม่มันแค่เหนื่อยๆเฉยๆมัน
เหนื่อยสะสมเหรอ
หลายเรื่องมันไม่ได้แบบ ฮะ
เหนื่อยสะสมใช่ไหม
หมายถึงยังไงนะ
เหนื่อย เหนื่อย เหนื่อยสะสมใช่ไหม สะสมอ่ะ
ใช่ใช่ใช่
แล้วป๊าบอกหนูว่าเนี่ยป๊าโทรไปหาพี่แรมเรมป๊าไม่เอ้ยแล้วพี่แรมเรมไม่รับสายป๊าเลย
พิมพ์ข้อความไปบอกเตี่ยแล้วว่าเดี๋ยวโทรกลับพรุ่งนี้
อ้าว ป๊าก็นึกว่าเออกดอะไรป๊าหนึ่ง
ไม่โกรธไม่ได้โกรธแค่พี่ไม่อยากร้องไห้ต่อหน้าเตี่ยเฉย
เออ มาเหนื่อยเรื่องอะไรอะแบบตีไฟเหนื่อยแบบแบบ example ได้ไหมแบบว่าไม่รู้อ่ะ ทำไมอ่ะจะบอกว่าคนในแก๊งทะเลาะกันเหรอ
เหนื่อยกับ เหนื่อยเหนื่อยกับเรื่องที่เจอเฉย เออไม่หรอกไม่มีใครทะเลาะกัน
พี่เจอเรื่องอะไรอ่ะหนูไม่รู้อ่ะ
หลายๆอย่างอ่ะฟ้าแต่ไม่ได้มีอะไรเกี่ยวกับเตียหรอก
เกี่ยวกับแก๊งใช่ไหม
อ่าใช่
อาวุธหายไหมอ่ะ
ฮะ
มีคนอาวุธหายไหมล่ะ
ไม่ของพี่ไม่ได้หาย
คนอื่นหายเหรอ งั้นถ้าเหนื่อยก็ต้องพัก ก็ต้องพักแล้วก็หยุดคิด
มันพักไม่ได้อะดิ
ตอนนี้ต้องฟาร์มเหรอ ก็พักวันหนึ่งแล้วพรุ่งนี้ก็เริ่มต้นใหม่มาฟาร์มเหมือนเดิมเนี่ยเหมือนเดิมเนี่ย
ใช่ใช่ถึงบอกไงว่ามันพักไม่ได้นะพรุ่งนี้พี่ก็ต้องมาฟาร์ม
ก็วันนี้ก็พักไปก่อนไงพรุ่งนี้ก็ฟาร์มไงอ่ะ พี่ลำแรมไม่มีเพื่อนเหรอ
get item ได้นะ
เพื่อนที่ไว้ใจอ่ะลองเล่าให้ฟังสักคนหนึ่งดิมันน่าจะดีขึ้นนะหนูว่า
กระเป๋าอะไรเซเลบ
มันดีขึ้นแล้วแหละพอฟ้าโทรมาพี่ถึงร้องตอนแรกพี่ยังดีๆอยู่เลย
สองอะไรนะ
เอ้าไอ้ไอ้ฟ้าผิดอะไรเนี่ยโอ้ยโอ้ยป้าบอกให้โทรนี่ป้าบอกให้โทร
มาหามันก็เลยร้องไห้
ก็ป้าบอกว่าโทรหาพี่ลำเล็มไม่ติดป้าบอกให้ฟ้าโทรหาพี่ลำเล็ม
วันเดอร์
เกตไอทุ่ม
อืมเจมเลมก็สู้ๆละกัน
โอเค
เออล้มก็ต้องลุกอ่ะมาพี่ลำเลมคิดจะเป็นแกงแล้วอ่ะก็ต้องสู้อ่ะจริงป่ะล่ะ
ก็ถูกแล้วพี่ก็สู้มาตลอด
ก็ถ้าเหนื่อยก็แค่พักสักวันหนึ่งก็ได้นี่
ไม่เคยมีตอนไหนไม่สู้เลยนะ
อืมมีเพื่อนก็ลองระบายกับเพื่อนดูน่าจะช่วยได้แหละ
ตอนแรกพี่เก็บไว้กับตัวเองไงแต่ฟ้านั่นแหละโทรมาทำพี่ร้องไห้อ่ะ
โอ้ยไอ้ฟ้าไม่เกี่ยวโทษป้าเลยป้าให้โทรมาป้าบอกพี่ลำเลียมเป็นไรไม่รู้ไม่รับสายป้าฟ้าลองโทรสิเนี่ยป้าก็เป็นห่วงนะนี่ก็รู้อยู่ป้าปากแข็งขนาดไหนนะไอ้ฟ้านึกว่าพี่ลำเลียมไม่อยู่ไงอ่ะฟ้านึกว่าพี่ลำเลียมไปนอน
อย่างน้อยพี่ก็ดีใจที่เตี่ยเป็นห่วงไง
เออเพราะฉะนั้นพี่ก็ไม่ได้อยู่คนเดียวโอเคไหม
เอ้ยมาเว้ย
งั้นพี่ลำเลียมก็อยากให้ป้าเป็นห่วงโอเคปะพี่ลำเลียมไม่อยากให้ใครเห็นดอกแอร์ไม่ใช่หรอ
ใช่ฟ้าอย่าไปบอกเตี่ยนะว่าพี่ร้องไห้
ปิ้งเปล่าอะไรปิ้ง
โอเคไม่บอกแต่ตะโกนไปแล้วก่อนหน้าเนี่ย
อย่าบอกว่าพี่เลมไม่ได้ร้องไห้โอเคบอกว่าพี่เลมแค่แบบเหนื่อยๆเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็น่าจะโทรหาเตี่ยเอง
โอเค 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 ได้ได้อย่าลืมโทรหาป้านะ
อืมอืม
โอเค
พี่โทรไปเอง
โอเคโอเคบ๊ายบายฝันดีครับ
บ๊ายบายฝันดีครับ
ครับผมครับ
เปลี่ยนให้หมดเลยไปเปลี่ยนเลย
ลืมว่าเพิ่งปลด limit
ไปเปลี่ยนเสื้อด้วย
กลายเป็น
เสื้อเมื่อเขาไม่เขาไม่ใส่เสื้อยืด
ไม่ทำอะไรเร็วๆนะ
พี่ผมต้องกลับไปเปลี่ยนเสื้อที่บ้านนะ
ครับลูกเลิฟว่าไง
ไอ้มีอะไรเรียบร้อยแล้ว
แล้วเร็วๆสรุปไปว่าไงเดี๋ยวค่อยคุย
ไปเปลี่ยนเลยมันไม่กล้ามาหรอกบ้านเราอ่ะกระจอก
อ่ะเหนื่อยสะสมแค่นั้นไม่มีอะไร
อันนี้จริงแต่ว่าผมไปเปลี่ยนชุดบ้านได้เชี่ยลืมเปลี่ยนได้ไงวะคนโง่ใช่นะ
ป๊าป๊าชักกี้อ่ะ
ไอ้ชัก
ชักกี้อยู่ไหนอ่ะไอ้ฟ้าไปหามเมื่อวานไปหาที่บ้านโอเคไม่เจอจักกี้เลยอ่ะชักกี้อ่ะ
งุดงิดอืมกลัว
ไอโบ
ป๊าป๊าหนูขอยาหน่อยสิ
ได้เลยหนูจะไปขายกับเพื่อนใช่ไหม
ใช่อ่ะเพราะว่า
โอเค
หนูหนูจะ
ไปพี่กูเหรอ
เพราะว่าป๊ามียาป๊าป๊าไม่ได้ทำอะไรอ่ะ
ไอโบ
แต่ตอนนี้อ่ะโอเคได้หนูก็ว่างใช่ไหม
ตีใช่ค่ะหนูก็ขาย
ป๊าไม่ได้ตีแล้วดูชุดดิ
ไอโบ
อาตี๋สวัสดีครับ
อ๋อป๊าก็ไปขายยาก็ได้อ่ะ
แต่แล้วหนูจะช่วยก็ได้คนละห้าสิบขวดก็ได้
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรหนูมีอีกสองร้อยขวด
อ๋อโอเคโอเค
หนูนึกว่าป๊าจะมีตีอีกไงเพราะป๊าไม่เคยว่างไง
อืม
เราเรียกอะไรละเราเรียกอะไรละ
หนึ่งศูนย์หนึ่งเจ็ด
เขาให้อะไรอ่ะ
สวัสดีครับ
เขาให้อะไรอ่ะเขาให้อะไร
อ่ะเขาวัดดีอ่ะ
มี
ไหนสวัสดีครับสวัสดีครับ
ให้มา
มานี่เลยหนูมานี่
ใครเนาะ
พี่ตีสวัสดีครับพี่
ใบหน่อยสิใบหน่อยสิ
เขาวัดดีป๊าเยอะเลย
เดี๋ยวหนูหนูส่งที่อยู่มาให้ป๊าป๊าด้วย
เลขอะไรจะจ่าย
ทำไมอ่ะส่งอะไรอ่ะ
ในเพจอ่ะในเพจอ่ะเดี๋ยวป๊าส่งเสื้อไปให้
เฮ้ยจริงเหรอ
สามสาม
ใช่ใช่ใช่
เสื้ออะไรอ่ะเสื้ออะไรอ่ะ
เสื้อซับไง
ทับป๊าเหรอ
ใช่
ครบแล้วนะ
อ๋อหนูครบพอดีมั้งนี่ไอ้ไม่ครบหนูแปดเดือนเก้าเดือน
ไม่เป็นไรเดี๋ยวป๊าส่งให้
เฮ้ยจริงเหรอ
ระวังเดี๋ยวคนขยัน
เฮ้ยอ่ะพี่เล่นไม่ได้เหรอ
เล็มๆเหรอไม่อยากได้หรอกอะไรนะ
อ๋อป๊าทำไปเล่นไปจริงเหรออาจจะ
ก็เดี๋ยวไว้เดี๋ยวเดี๋ยวขอนะเดี๋ยวไว้ส่งเดี๋ยวไว้คุยกับเล็มๆเองแล้วกันเดี๋ยวป๊าคุยกับเล็มๆเอง
โอเคขอบคุณค่ะ
ได้เลยอย่าลืมส่งมาในเพจนะส่งมาในเพจอ่ะ
เพจป๊าใช่ไหม
ใช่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 
โอเคเวอร์จ้าเอ๊ะใช่ไอ้ที่พี่ตูนเขาบอกเป็นผ้าคีริ้วเหรอใช่ปะ
ไม่ใช่นะเสื้อซื้อ
อ๋อ